แม่ก้อย ทาริกา ธิดาทิตย์ผู้สร้างชื่อให้กับช่อง 3 ที่มีประวัติยาวนานในวงการบันเทิงวันนี้มาพบกับเรื่องราวของเธอที่น่าสนใจมากๆ จากการเป็นนักแสดงผู้มีชื่อเสียง จนถึงการเป็นผู้จัดละครที่สร้างผลงาน ที่ได้รับความนิยมมากมายชีวิตของแม่ก้อยเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสำเร็จนี้ยังส่งต่อไปยังลูกชายของเธออีกด้วย แม่ก้อยมีประวัติการทำงานที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และมีผลงาน ที่ได้รับความนิยมมากมาย จากการเล่นละครที่สร้างชื่อเสียงเช่นพยานบาป โบตั๋น มีนัดกับหัวใจ และยังได้รับรางวัลระดับนานาชาติ จากภาพยนตร์เรื่องเหนือกว่ารัก ทำให้เธอมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไปตามหลายประเทศ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงความสำเร็จของแม่ก้อยในการสร้างละคร ที่ได้รับความนิยมมากมายในช่อง 3 ซึ่งเธอเป็นผู้จัดละครของค่าย มาสเตอร์ วัน วิดีโอ โปรดักชั่น ซึ่งได้สร้างละครที่มีความสำเร็จและได้รับความนิยมมากมายทั้งละครก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหล นางสาวทองสร้อย ไว้แสบสารากาศ ไว้แสบสารากาศสอง ดวงแบบนี้ไม่มีจู่และอีกมากมาย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงเพียงแค่นี้ เพราะแม่ก้อยยังมีความสำเร็จอีกหนึ่งด้านคือความสำเร็จในการสานต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งเธอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นคนที่ดีและไม่เคยลืมบุญคุณของผู้ใหญ่ในช่องสามเลยสักครั้งทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเธอมีความแน่นชัดตลอดเวลา แต่วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสงสัยเมื่อลูกชายของแม่ก้อยคือเอิร์นนิธิพัฒน์ได้แต่งงานกับนักแสดงสาวเจจิตาภาเจปฐมทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของแม่ก้อยเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความสงสัยว่าจะมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แน่นชัดตลอดไปหรือไม่ ความสัมพันธ์นี้จะมีความแน่นชัดตลอดไปหรือจะเป็นเรื่องที่เพียงแค่ผ่านพ้นเพียงนี้ แม่ก้อย ทาริกาที่มีอายุ เจ็ดสิบสาม ปีทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเธอเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสำเร็จ ที่น่าติดตาม จากการเป็นนักแสดงผู้มีชื่อเสียงจนถึงการเป็นผู้จัดละครที่สร้างผลงานที่ได้รับความนิยมมากมายและยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อย่างแน่นชัดทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเธอเป็นกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่นๆ เพียงแค่นี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามแล้ว แต่เรื่องราวของแม่ก้อยยังมีอีกมากมายที่เราจะได้พบกันในอนาคตจะเป็นเรื่องราวอะไรกันแน่ จะมีความสำเร็จอีกหรือไม่ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเธอเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามและน่าสนใจมากๆ คุณคิดอย่างไรกับชีวิตของแม่ก้อย คุณคิดว่าชีวิตเธอเป็นกำลังใจสำหรับคนอื่นๆ หรือไม่ คุณคิดว่าความสำเร็จของเธอจะยังคงต่อเนื่องไปได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ จะเป็นการแบ่งปันความคิดเห็นและเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่นๆ